สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับดีเจพอตเตอร์แคสเกมเมอร์นะครับ แล้วก็แขกรับเชิญอีกสองคนก็คือ
ผมมาไฟครับส่วนเพื่อนผมตูน
ผม พูดหาพ่อมากูจะเรียกว่าซากุระโซอิโด
เออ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 
อ้าว
เฮ้ยถ่ายคลิปใหม่จบ
เรา
เดี๋ยวกูพูดเองนะ
เอ้ย ไม่ต้องพอกันละเล่นเลยดีกว่าเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
โอเคนะครับก็เล่นเลยนะครับ
ได้เลยนะครับ
ก็เมื่อกี้
ตอนนี้นี้
อยู่กับคุณซากุระโซแล้วก็คุณมาไฟนะครับนั่นก็ดีเจพอตเตอร์แคสเกมเมอร์นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิด channel ทั้งสามคนเลยนะครับ ก็จะมีอยู่ในเฟซเท่านั้นนะครับ
แล้วก็ YouTube ค่ะ
เฮ้ยมันจะว่าใครจะเป็นผีวะสัตว์
ไปฉุบไปฉุบใครเป็นผี
เดี๋ยวพูดเงียบๆหน่อยได้ไหมครับ
มาส่งเอา
ไอ้ยพูดดิ พูดเพราะๆหน่อย
ไม่ใช่เนาะมันได้ไม่ใช่เนาะพัดพัดได้เป็นผีเนาะ
กูได้ไปอยู่แล้วล่ะ
อ่าไปนะ
เชื่อไหมคน
กลัวมากกว่า
นะครับก็ตอนนี้ก็รู้สึกเซ็งๆไงก็ไม่รู้อะคือว่าทุกคนเนี่ยในห้องเนี่ย คือเป็นพวกที่แม่งเซียนหมดยกเว้นผม เพราะกูเล่นครั้งแรกเอ้ย กูว่าไอชิ้นนี่เป็นวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูว่ามาไฟเป็นนะครับนั้นเราจะมาโลกาโลคอไม่เป็นชั่วโมง
ปิดตาปิดตาจบ ปิดตาใครเป็น ตาปิดตาเชื่อกู
อ้าวกูเป็นครับบอกแล้ว
โอ้
นะครับวันนี้
ไอ้เหี้ย
ก็นะฮะ คุณก้องก็จะอยู่กับคุณที่มาไฟนะครับงั้นกูเลือกตัวก่อนเอาตัวอะไรดี ก็อยู่กับ
เฮ้ยมาไฟปรับแสงไงวะ
ก็ของคุณมาไฟนะครับ แต่ว่า อันนั้นนะครับ แต่ว่า ผมเป็นผีนะครับ ก็
แหลกยังไงไม่รู้อ่ะ เราใกล้ไปนิดนิดนึง
รู้สึกไปไหม วันนี้ตัวปลอมไอ้สัตว์เอ้ย
กูมองมือแล้วสัตว์
นะครับก็มีผีแล้วนะครับคนหนึ่งนะ อีกคนหนึ่งนะได้เวลาที่เขาต้องตาย
กูไม่ กูไม่มองแม่งเลยเจ้าขี้เกียจ
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้ดิ นะครับก็เขาจะอยู่นิ่งทำไมก็ไม่รู้นะครับ มันไม่น่ากลัวหรอกครับถ้ามึงตั้งใจดูโดยที่ไม่ตกใจ มึงดูหน้ากูหน่อยดิ เบื่อเบื่อหัวไอ้หัวมันหลุดนี่หว่า
หัวหลุด หักเลยอีดอก
นะครับก็จะรอจนถึงสองวิสุดท้าย ทำไมวะ
เฮ้ยแต่ของกูแต่ของกูเป็นแบบนี้ดิถอดหัว ของกูเป็นถอดหัว
ถ้านั่งลงจะถอดหัว ถ้าตอนยืนอะ
ไม่ใช่ยืนยืนน่ะถอดหัวเกิดนั่งลงอ่ะ ก็เกิดนั่งลง
นั่งลงก็จะเปิดหน้ามึงเลย
เรามาสุ่มกันใครเป็นผี
เออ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 ไม่ต้องโพละสัตว์
อุ้ยมาไปเป็นผี
เฮ้ยตามมาตามมาตามมา
กูมองไม่เห็นนะ
อยู่ข้างหลังมึงกด F กด F เปิดไฟตามมาตามมาเฮ้ยอย่าเพิ่งตีนะอย่าเพิ่งตีนะ
อยู่ไหนอะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่า
แป๊บนึงว่าไปแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง อ้าวยังไม่ฆ่าเลยนะไม่ดูแม่งเลยไอ้เหี้ย
มันไล่กูอยู่
พวกกูอยู่นู่นนะ
เฮ้ยอย่า อย่า อย่า
ไปดูนะ
อย่า ไอ้สัส อย่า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  อย่า ไอ้เหี้ย
อะไร
ห้ามเปิดนะ ห้ามเปิดนะ
ลูกของผมก็โดน
เฮ้ยมึงไปหามันไปมึงไปหามัน ไม่งั้นมึงจะเจอโลก
พี่นัทพี่นัท พี่นัทลูกของผมก็โดนเสียงพู
กูไม่ได้อยู่ห้องนั้นไอ้ควาย ไอ้เหี้ยมึงไปห้องไหนของมึง
สงสัยคนชนะ
อืมกูก็ว่างกันแหละ
มึงก็กดตัว อาร์ ล่องหนดีขวาหรือว่าคลิกขวาก็ได้
มันอยู่ไหนวะ ในห้องนี้มีกับดักด้วยเหรอวะ
ก็มี
ก็คือคลิกซ้ายตรงรูปภาพมีโอกาสเปิดได้ด้วยนะ
มึงต้องหารูปภาพที่มันมีรูปอ่ะ
จบ
อยู่นี่
นะครับครั้งนี้นะคนชนะนะครับ
ก็คือมนุษย์กันนะคะเราเงียบเกินไปเราขอโทษค่ะ
ส่วนคนที่จะเป็นอีกคนนึงนะ
ก็คือซากุระโตนะคะ
ไม่ใช่ตูนต่างหากครับเขา
กูจะเรียกว่าโซซากุระ
เขาก็คือซากุระโซนั่นแหละครับแต่อย่าเพิ่งไล่สัตว์
จึบจึบจึบเดี๋ยวว่าอยู่ไหน ฉันเห็นหัวใจสองดวงอยู่ขยับนิด
เดี๋ยวไหนว่าสายฟ้า กูหาไม่เจอ เอออยู่นู่นไง เดี๋ยวกูช่วยหาไอ้ตูน
มานี่
มึงอยู่ไหนล่ะไอ้เหี้ยกูหาไม่เจอ แต่อย่าเพิ่งกดมาซ้ายที่กูนะสัตว์ เดี๋ยวกูจะตกใจ
โอ้โหผีเหนื่อยอีดอก
โอ้โห แค่อยู่ตรงกลางโกดังเลย
โอเคกูเห็นละ ไหนกระโดดดูหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนเฮ้ยน่ารักอ่ะ
หัว หัว เออกดเลย พอพอพอกดดิเมาส์ซ้ายไอ้ควาย
นี่ไงเหี้ย
ไม่เห็นถอดหัวเลย ไอ้เหี้ยผีมันวิ่งไปอย่างไวเลยเนี่ย
เฮ้ยมึงไปกูขอเรียกของมึงได้ไหม
ฮะ
ขอเรียกของมึงมึงได้เป็นเด็ก ไอคิวไหนวะไอ้เหี้ยอยู่ไหน เฮ้ยเห็นหัวใจตรงนู้นเห็นตัวเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อย่าเอาแล้วไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประตูลับผี
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูเห็นลูกกระตา
อยู่ไหนวะ หาไม่เจออ่ะ
ชนะโว้ย
เฮ้ยฆ่าตัวปลอม
โว้ ยเยอะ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 
ฆ่ากูฆ่าตัวปลอมอ่ะ
ตอนนี้พวกเราก็จะมาเล่นต่อนะครับท่านผู้ชม
เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนโหมดเถอะนะ เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมด
กูไม่อยากเออเอาไอ้นั่น
เฮ้ยเปลี่ยนโหมดโอ้ยเชี่ยมันไม่นุก โหมดนี้มันไม่ค่อยมันมันลุ้นน้อยอ่ะ
งอ เออเดี๋ยว
เวลานานๆหน่อยผมแม่ง
เอาสิบนาทีแม่ง
เอ้ยสิบนาทีสิบนาที
<laughs> เฮ้ย
เอ้ยเจ็ดนาที
หนึ่งรอบเองเหรอ หนึ่งรอบรอบละสิบนาทีนะเนี่ยบอกไว้ก่อนเอ้า
เออ พอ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 แปดแปดนาทีพอเฮ้ยผีต้องนานๆ
ผีประมาณผีประมาณหกหกนาทีอ่ะก็พอละ
โอ้
หมดนาทีพ่อ ครึ่งชั่วโมงก็พอละเอ้ยไม่ใช่สิ
เอามา
ครึ่งนาทีก็พอละสัตว์ เออครึ่งนาทีก็พอละ มันนานไป
กดละกูเปลี่ยนตัวแล้ว
มันกดยังกดแล้ว
ไอสัตว์เลือกตัวเก่ากูไอ้เหี้ย ตัวมันเนียนนะเว้ย
มึงเล่นหาของเหรอมอไฟ มันก็ลองหมุนดิมอไฟอ่ะ
ไม่ใช่ไง
เอาแล้วไง
แถมคุณมอแถมถ้ามันอยู่ข้างหลังกูนะกูจะวิ่งฝ่าล่าไปเพราะอะไรรู้ไหม ใครเป็นผีกูรู้หมด เพราะกูมองได้
อย่ามองดิ
ไอ้สัตว์
ตัวไกลนะ
รู้ไหมคนที่เป็นอ่ะต่อไปจาก
เฮียเมื่อไรจะมา
มันนั่น
ไง เราคือผีเด็กน่ารักนะจ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวตามเข้ามาช่วยกันหาช่วยกันหา
อุ้ย
มึงหาคนเดียวไปแล้วกันกูจะ ไปหาไอ้ตูน
เฮ้ยมึงเดินตามกูนะเผื่อเผื่อมันอยู่ข้างหลังไอ้สัตว์อย่าวิ่งไว้
เฮ้ยเป็นผีเป็นผีเด็ก เป็นผีเด็กแม่งตามก็ตกอ่าหมดเวลา เฮ้ยมอไฟต้องไอ้มอไฟได้กี่ชั่วโมง
หนึ่ง
อ้าวกูหมดเวลาแล้วดิ มองไม่เห็นทางอะ
เดี๋ยว ขอแป๊บหนึ่ง เออ มึงก็อยู่ตรงนั้นสินะ โอเค เดี๋ยวกูจะไปหามึง
ฮัลโหล ลืมหมดเวลาแล้ว
มึงขวาดิ จะเห็นมัน
ไอ้เหี้ย ไอ้ตูนมันก็อยู่ฝั่งโน้นอีกเจ๊งตาย
มึงก็โดดมาฝั่งนี้ก็ได้
เดี๋ยว กูคิดอะไรออกละ
งั้นเดี๋ยวกูให้มึงเติม ไม่เอาอ่ะ เงินกูหมด
มึงก็อยากไปดีไฟ
นี่ไงไอ้